ทุกวันนี้ไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่าคนเราดิ้นรนทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อความสำเร็จของตัวเอง หรือไม่ก็ครอบครัว แต่คนบางคนกลับทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจเพียงเพื่อเหล่าสุนัขจรจัด
วันนี้นะคะเราจะมาดูเรื่องราวของป้าเป้านะคะ ที่ทุ่มเททั้งชีวิตนะคะ เพื่อหมาจรจัดในอาณาบริเวณนี้ค่ะ รอบๆห้างเซ็นทรัลบางนานะคะ แล้วก็บริเวณใกล้เคียงแถวๆที่เป็นบริเวณอุดมสุขนะคะ
กิจวัตรของป้าเป้าตั้งแต่เช้าจรดเย็น เรียกว่าง่วนอยู่กับการเตรียมอาหารให้กับสุนัขแทบจะตลอดเวลา ป้าเป้าไม่เคยมีวันหยุด ถึงเจ็บไข้ร่างกายไม่ไหวจริงๆ ก็จะต้องหาใครมาทำหน้าที่นี้แทน เพราะในใจยังคงห่วง กลัวว่าสุนัขจรจัดทั้งหลายต้องอด
เหนื่อยไหมคะที่ต้องทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันนะคะ
เหนื่อย แต่ก็ต้องทำ เพราะเขาห่วงที่เขาฝากไว้กับป้า ถ้าเราไม่ให้เขาเขาอด
8 โมงเช้าป้าเป้าเริ่มด้วยการหุงข้าวและออกไปเอาตับหมูที่หวานให้มอเตอร์ไซค์รับจ้างเป็นผู้นำมาส่งให้ทุกวัน วันละประมาณ 7-10 กิโลกรัม จากรายการค่าอาหารของสุนัขในแต่ละวัน เราพบว่าสูงถึง1,000 กว่าบาท แล้วเงินจำนวนมากมายเหล่านี้ ที่ป้าเป้าจำเป็นต้องใช้จ่ายในแต่ละวัน ได้มาจากที่ไหน
ลูกหลานลูกมั่งหลานมั่ง
ลูกหลานเขาก็ช่วยเหรอคะ
ช่วยให้แต่ก่อนไม่ให้แต่นี้มันให้แล้ว หนีไม่ออก
ระหว่างที่รอให้ข้าวในหม้อสุก ป้าเปาก็จะย้ายมุมไปเก็บล้างภาชนะที่ใช้สำหรับให้อาหารสุนัข เมื่อข้าวสุกแล้วก็ยังต้องรอให้เย็นลงก่อนที่จะนำมาคลุกรวมกับตับ หรืออย่างวันนี้ โชคดีมีกระดูกไก่กระดูกหมูที่ร้านอาหารในย่านนี้ได้รวบรวมเก็บไว้ให้ การคลุกข้าวฟังดูแล้วเหมือนเป็นเรื่องง่าย แต่สำหรับปริมาณข้าวที่อยู่ตรงหน้า ถือได้ว่าเป็นงานใหญ่ทีเดียว จึงต้องใช้เวลาจัดการถึงครึ่งค่อนวัน
แล้วกินอย่างนี้ทุกวันนะคะมีเปลี่ยนกลับไหมคะ
ไม่เปลี่ยน มันจะช่วยอะไร
กินอย่างนี้ทุกวันเลย
ทำอะไรเปลี่ยนนะ ขนาดตับแบบไอ้ขี้โครงเปล่ายังไม่อร่อยเลย ต้องใช้ตับผสมแพงก็ต้องเอาที่80ก็ต้องเอาถ้า65ไม่มี80เราก็ต้องเอา
ตกบ่ายแล้วป้าเป้าพร้อมที่จะออกเดินทางเพื่อไปให้อาหารสุนัข ทีมงานของเราสามารถสังเกตได้ถึงความไว้ใจจากสุนัขที่ยอมให้ป้าเป้าคนเดียวที่เข้าใกล้เพียงแค่ได้ยินเสียงเรียกพวกมันก็วิ่งออกมาจากทิศทางต่างๆ พี่แท็กซี่คนนี้ได้กล่าวถึงป้าเป้าซึ่งเป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงความทุ่มเทของป้าเป้าที่มีต่อสุนัขเหล่านี้
ป้าเขาทำอย่างนี้ทุกวันใช่ไหมคะ
ทุกวันครับ
นานหรือยัง
นานแล้วครับ
แล้วพี่คิดว่าการกระทำของป้าที่คนบางคนเขามองว่าแบบป้าแกแบบไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ยพี่มีความคิดเห็นยังไง
ไม่เฉยๆครับเพราะบางครั้งก็ช่วยแกครับ เข็นรถมั่งอะไรมั่ง
หมาก็เปรียบเหมือนกับเป็นลูกของเรา
แต่ถ้ายิ่งกว่าละยิ่งกว่า
แล้วป้าจะทำอย่างนี้ไปอีกนานไหมคะ
ทำอีกนานไหมทำจนกว่าตายน่ะ ตายเมื่อไหร่ก็จบ
ป้าอยากฝากอะไรถึงคนทั่วไปไหมคะอยากให้เขามาช่วยเหลือให้เขามองเห็นถึงกับชีวิตของพวกสุนัขจรจัดอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะป้าก็ พูดไม่ค่อยเป็นนะเนาะ แต่ก็อยากให้ที่คนที่เขาเลี้ยงหมา ขอความกรุณาอย่าเอาเขามาปล่อย